สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OPELCAT TAROT นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ไพ่ชุดนี้ชื่อ GUARDIAN ANGEL TAROT Card นะคะ ของคุณดอเรียนเวอร์ทูนะคะ ร่วมกันทำกับคุณเลสลี่วาเลนไทน์ค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่ เกี่ยวกับ นางฟ้าผู้พิทักษ์นะคะ หรือเทพพยดาอารักษ์ซึ่งคอยพิทักษ์ปกป้องเรานี่แหละค่ะ ที่จะมาตอบคำถามนะคะ ซึ่งไพ่ชุดนี้นอกจากเป็นทาโร่แล้วนะคะ ยังสามารถที่จะอ่านแบบ Oracle ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยไม่ทันนะคะ คือหมายความว่าไม่ทันตอนที่มีชื่อคุณดอเรียนเวอร์ชูนะคะ มาได้ยุคหลังนะคะ ซึ่งคุณดอเรียนแกมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาซึ่งจะต้องถอดชื่อออกจากการ ที่มีชื่ออยู่ตรงหน้ากล่องนะคะ แต่ก็เป็นชุดของเธอที่ร่วมทำด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากคิโนะนะคะ 400 กว่าบาทนะคะ โอเคค่ะ เป็นไพ่ที่ สวยงามนะคะ เป็นไพ่พลังงานบวกนะคะ ซึ่งช่วยเรื่องเยียวยา healing นะคะ ช่วยให้เราเนี่ยจากไพ่ทาโร่ปกตินะคะ ไพ่อาจจะดูอย่าง original เนี่ยอาจจะดูรุนแรงหรือดูมันอย่างไพ่ Tower อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ Death ไพ่อะไรอย่างงี้นะคะ มันก็จะดู hardcore ไปหน่อยนะคะ บางที อันนี้ก็จะออกแนวแบบ พูดง่ายๆเป็นไพ่ที่อ่อนโยนนะคะ ตามคำอธิบายของหน้ากล่องนะคะ เป็นไพ่ทาโร่ซึ่งอ่อนโยน แล้วก็เป็นไพ่ที่หวานสวยนะคะ วินเทจนะคะ แล้วเขาก็อธิบายว่าเป็นไพ่ทาโร่ซึ่งอ่อนหวานอ่อนโยนปลอบประโลมที่สุดในโลกอะไรประมาณนี้นะคะ Guardian Angel นะคะ ถูกสร้างขึ้นมานะคะสำหรับผู้ที่มีความอ่อนไหวสูง sensitive ต้องการคำตอบที่ ดู healing หรือว่าดูเป็นพลังงานบวกนะคะ ช่วยเรื่องความนุ่มนวลมีความละเอียดนะคะ ในคำถามและเขาจะตอบในคำตอบซึ่งหนังสือคู่มือเนี่ยมาพร้อมกับสำรับไพ่ซึ่ง เป็นไพ่ที่อ่านแล้วรู้สึก สะดวก สบาย ฟังแล้วสบายสบายดู อ่อนโยนปลอบประโลมปลอดภัยนะ ไม่ว่าคำตอบอันนั้นไพ่ที่คุณหยิบได้มันจะดูน่ากลัวหรือดูอะไรนะคะ จะ safe ลงไปมากเลยนะคะ จนรู้สึกว่า มันสามารถที่จะผลักดันทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ โดยทาง ช่วยเหลือเรื่องจิต วิญญาณนะคะ ในระดับสากล อันนี้แปลจาก Google Translate นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็น เขาได้คุยกันมาแล้วนะคะ ว่าไพ่สำรับเนี่ยสุดยอดนะคะ โอเคนะคะไพ่ได้บอกถึงเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ เป็นไงคะ แกะกล่องมาเนี่ย ไพ่ทั้งหมดนะคะ จะแบ่งออกเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 5 สีนะคะ สังเกตจากครึ่งใบล่างนะคะ 22 ใบเนี่ย Major Arcana นะคะ จะเป็น สีเขียว ค่ะ แบ่งออกเป็น 4 สูตรนะคะ ก็ได้แก่ Action นะคะ Action ก็คือการกระทำนะคะ หรือว่าไพ่ไม้นะคะ หรือ Wand นะคะ หรือธาตุไฟนะคะ จะเป็นสีม่วงนะคะ ต่อไปเป็น Emotion นะคะ อารมณ์นะคะ ก็ได้แก่ อย่าง Rider Waite ก็คือถ้วยนะคะ หรือว่าธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ Thought นะคะ ก็คือความคิดนะคะ ดาบและลมนะ ไพ่สูตรดาบนะคะ Sword นะคะ หรือว่าแปลว่าลมนะคะ แล้วก็ Abundance นะคะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ หมายถึง เหรียญนะคะ Pentacle นะคะ ของ Rider Waite ทั่วไปนะ หรือว่าหมายถึงธาตุดิน ดูหลังไพ่เลยนะคะ ขอบนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ จะเป็นไพ่ออก วินเทจนะคะ ย้อนยุคนะคะ ภาพจะเกี่ยวกับ ในภาพจะเหมือนรูปภาพนะคะ แล้วมีคำอธิบายข้างล่างนะคะ เนี่ยนะคะ จะมีเหมือนกับริบบิ้นนะคะ โบ จะเป็นลายลูกไม้อะไรประมาณนี้ในการประกอบนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้แล้วก็สีสันจะดูนุ่มนวลนะคะ ไพ่แต่ละรูปเนี่ยนะคะ แต่ละใบเนี่ยจะมีนางฟ้าเป็นองค์ประกอบนะคะ ซึ่งก็ตามชื่อนะคะ ก็คือ ไพ่นางฟ้าผู้พิทักษ์นะคะ ซึ่งจะมาคอยตอบคำถามนะคะ ช่วยในเรื่อง ความรู้สึกต่างๆในการให้คำตอบที่ดี ที่ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ อันนี้ New Beginning นะคะ ก็แทนที่จะเป็น The Fool นะคะ ก็ใช้คำว่า New Beginning ก็คือการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ นี่ The Magician นะคะ The Magician ก็คือสร้างสิ่งต่างๆ ความฝันของคุณนะคะ มาจากภายในนะคะ แล้วก็จะอธิบายเปิดหนังสือตามไปด้วยนะคะ Go within นะคะ จะอธิบายทันไหมเนี่ย Go within คือไพ่ ที่มาจากความรู้สึกภายใน ไปด้วยความรู้สึกภายในนะคะ แรงบันดาลใจจากความรู้สึกภายใน อะไรประมาณนี้นะคะคุณดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่าพากไม่ทันหรอกค่ะนะ ฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ Open your heart นะคะ Open your heart Chariot นะคะ Open your heart น่าจะเป็น The Lover นะคะ Chariot นะคะ อันนี้น่าจะเป็น Hermit มั้งคะ ถ้าเกิดว่า อธิบายอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ Change นะคะ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะมีความสุขกับความเปลี่ยนแปลงใหม่หรือ Wheel of Fortune นะคะ Strength ค่ะ แทนที่เป็นสิงโตก็เป็นแมวนะคะ Hangman ค่ะ Hangman 13 นะคะ Death ค่ะ Letting go ค่ะ ปล่อยมันไปนะคะ A win-win solution นะคะ อันนี้ก็เป็น Temperance ค่ะ แล้วก็ไพ่ Devil ค่ะนะคะ ชุด Freedom การเลือกที่จะเป็นอิสระนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นไพ่ Tower ค่ะนะคะ ความหมายเขาก็จะ ทำอธิบายให้เราดีนะคะนั่นนี่ The Star ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ Celebration นะคะ อันนี้ก็เป็น The Moon ค่ะ The Sun ค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าถือธงนะคะ อันนี้เป็น Judgment ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ The World ค่ะ ต่อไปก็เป็นไพ่สูตรนะคะ เป็นไพ่ไม้นะคะ สูตรไม้นะคะ 1 ไม้ two action 2 ไม้ ไพ่เขาก็สวยงามนะคะ 2 ไม้ การพูดคุย ปรึกษา Three of Action ค่ะ ความหมายเขาก็จะเยอะแยะเลยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องที่ดีงาม เป็นเรื่องที่ช่วยหาทางออกนะคะ Four of Action ค่ะ ปราสาท ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ 5 ไม้ค่ะ จะเป็นรูปเด็กนะคะ ช่วงมีหิมะนะคะ เด็กเล่นดูวุ่นวายเฟี้ยง เล่นจนเลยเถิดอะไรประมาณนี้นะคะ Six of Action ค่ะ 6 ไม้ค่ะ ก็ จะมีช่อมาเกาะ อันนี้ก็เป็นช่อกุหลาบนะคะ 7 ไม้ค่ะ 7 ไม้ 8 ไม้ค่ะ การทำนายก็ต้องอ่านคู่มือไปด้วยนะคะ8ไม้ค่ะ8ไม่เอ่ย อ๋อเมื่อกี้9ไม้นะคะ10ไม้ค่ะ10ไม้คือการที่ทำอะไรแล้วเกินกำลังนะคะอย่างเช่นเด็กคนนี้นะคะเข้าไปในห้องครัวแล้วก็ ความสูงไม่พอ เขาก็ซนนะคะจะหยิบนู่นทำนี่โดยที่วุฒิภาวะอะไรก็ มันมากกว่าเกินมากกว่าตัวเองอะทำอะไรที่เกินตัวเองอะต่อไปก็เป็น ไพ่Messenger นะคะหมายถึง เพจนะคะไพ่เพจนะคะแล้วก็อันนี้ก็ Helper นะคะ เมื่อกี้ Messenger ก็คือผู้ส่งสารนะคะ Helper นะคะก็คือผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ Healer นะคะผู้รักษานะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นไพ่ Guardian นะคะคือ ผู้พิทักษ์นะคะ เทพผู้พิทักษ์ เขาก็จะใช้แบบนี้นะคะแทน เพจ แทนอัศวิน Knight นะคะไพ่ Knight แล้วก็แทน Queen แทน King นะคะตามนี้เลยนะคะ อันนี้ต่อไป ก็เป็นไพ่ถ้วย2ถ้วยค่ะ3ถ้วยค่ะ Tree of Emotion นะคะ ความสนุกสนาน รื่นเริงความสุข4ถ้วยค่ะ Four of Emotion นะคะ มีคนมาจีบนะคะแต่ นางก็ไม่ชอบนะคะนางก็ไม่สนใจนะคะ ทางที่เขามาแอบจีบส่วน อันนี้ก็คือ5ถ้วยนะคะผิดหวังนะคะ ผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่ง น้อยใจงอนหรืออะไรแบบนี้นะคะ คืออันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านนะคะเพราะว่าความหมายมันเยอะมากเลยแต่ว่าก็อยากจะมารีวิวที่เหลือเพื่อนๆก็ต้อง เอามาศึกษาเองนะคะ นี่ก่อนใช้นี่ก็ต้องอยากจะอ่านอยากจะศึกษาให้มากกว่านี้นะคะ6ถ้วยนะคะ ความเยาว์วัย ความรู้สึก เด็กๆอดีต ภาพความทรงจำดีๆนะคะ7ถ้วยค่ะ7ถ้วยนี่เขาทำเป็นเทวดานางฟ้าเหมือนลูกโป่งเลยนะคะ 8ถ้วยค่ะ ประมาณเหมือนน่าจะเหมือนถือล่ม 9ถ้วยมาถึง9ถ้วยแล้ว ภาพเขาจะสวยนะคะ ดูนุ่มนวล 10ถ้วยนะคะ 10ถ้วย ครอบครัว ความพร้อมหน้า พร้อมตา เหมือนกำลังจะเดินทาง ไปเที่ยวแบบครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ มีความสุขกับครอบครัว อันนี้ Messenger ผู้ส่งสารนะคะ หรือ Page of Cup นะคะ Helper หรือไพ่ Knight นะคะ Knight of Cup นะคะ แล้วก็ไพ่ผู้รักษานะคะ Healer นะคะ Guardian นะคะ ก็คือ King นะคะ เมื่อกี้เป็น Queen โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มาถึงไพ่สูตรดาบแล้วนะคะ หรือธาตุลมนะคะ Eight of Swords Two of Swords 2ดาบ คือตั้งแต่ซื้อมานี่ก็เก็บชื่นชมนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่เคยหยิบมาใช้สักทีนะคะ เพราะว่าความหมายเขาก็มีมุมมองที่ต่างจาก จะว่าไปก็ต่างจาก Rider Waite เยอะอยู่ค่ะ 5ดาบ 6ดาบนะคะ ก็สัญลักษณ์ก็ส่วนใหญ่6ดาบก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่มีน้ำ มีเรือนะ เหมือนต้องจากไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อเจอสิ่งดีๆ ที่มากกว่าเดิมที่เราเคยอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็7ดาบ เหมือนเด็กขโมยลูกองุ่นนะ ก็ดูน่ารักดีค่ะนะคะ มาถึง9ดาบแล้วนะคะ ไม่อยากทำอะไรเลย ไม่หลับไม่นอนนะ ที่นอนไม่ได้ทำไม่ได้พับ อันนี้10ดาบค่ะ เหมือนกับต้องเดินทางไปไหนไกลซึ่งข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่เราจะต้องจากบ้านจากเมืองนอนไปที่อื่นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ อ่านจากเซนส์นะคะ นิดๆ อันนี้ก็เป็นไพ่เพจนะคะ ไพ่ไนท์นะคะ ไนท์ดาบนะคะ เหี่ยวบ่งบอกถึงความฉลาดรอบรู้อะไรอย่างนี้นะคะ การคิดไตร่ตรอง อันนี้ไพ่ควีนค่ะ ไพ่คิงค่ะ สังเกตได้นะคะ รูปจะเหมือนมีกรอบรูปแล้วก็จะเหมือนมีวอลเปเปอร์แบบโบราณโบราณ ซึ่งมัน พวกรูปพวกนี้น่าจะเป็นวัฒนธรรมของชาวต่างชาตินะคะ ยุโรปอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ แบบ ภาพของบ้านเราอะนะคะ อันนี้ก็ภาพของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วค่ะนะคะ Three of Abundance นะคะ Four of Abundance นะคะ ก็คือไพ่เหรียญนะคะ 4 เหรียญ ไม่รู้ไปทำอะไรมานะคะ หอบเงินกลับมาเต็มเลย 5 เหรียญค่ะ 5 เหรียญ แทนที่ปกติไรเดอร์เวทจะ5เหรียญนี่จะอยู่ตรงหิมะนะคะ อันนี้ก็คือกลายเป็นว่าเด็กอยู่นอกประตูบ้านแล้วก็อีกคนน่ะ จับมือเปิดประตูบ้านให้เข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ ดูมีพลังงานในการ ความปลอดภัย ความรู้สึกที่ดี 6 เหรียญ เทวดานางฟ้า โปรย ทรัพย์สินเงินทองมาให้นะคะ 7 เหรียญนะคะ อ่ะ เป็นรูปเด็กๆช่วยกันทำเกษตร พืชสวนครัว อันนี้ก็เป็น8นะคะ 8 เหรียญ ศึกษาเล่าเรียน 9 เหรียญค่ะ เล่นชิงช้าสบายใจนะคะ เพลิดเพลิน อยู่คนเดียว <laughs> 10 เหรียญนะคะ ออกลูกออกหลาน ดูแลครอบครัว Manager Messenger โทษค่ะ Messenger of Abundance Page of Pentacle นะคะ แล้วก็ไพ่เพจนะ ไม่ใช่ค่ะ ถ้าไพ่ Knight ค่ะ นะ Knight Helper of Abundance Healer นะคะ of Abundance Guardian of Abundance นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายแล้วค่ะ มาถึงใบสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่มารับชม ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดหรือออกเสียงผิดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รบกวนติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ